สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ซันอยู่ที่ไอคอนสยามนะครับกรุงเทพมหานครวันนี้จะพาทุกคนมาเดินเที่ยวงานนะเขามีงานแบบเอ่อเกี่ยวกับใบตองเนาะ <laughs> งานเกี่ยวกับใบตองก็คือแบบน่าจะมีผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆที่เกี่ยวกับใบตองอะนะก็เป็นแบบ เอ่อ สิ่งที่ เขาจะนำเสนอในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างแล้วคนเยอะมากแล้วก็คือต่างชาติล้วนๆเลยเนาะคนไทยคนไทยก็มีแต่ว่าอาจจะไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่นะ เดินมานี่ก็คือเอ่อมีแต่ภาษาจีนเท่านั้นเลยคุยกัน อ่ะเดี๋ยวลองไปเดินดูซิว่าเป็นอย่างไรบ้างนะ นี่นี่นี่ โอ้นี่ไง งานคือสารพัดเมนูขนมไทยขนมไทยใบตองนะครับจนถึงวันที่ สิบสาม เมษายนเอ้ยสิบสาม พฤษภาคมนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปเดินดูกันว่างานขนมไทยใบตองเป็นอย่างไรบ้าง โอ้นี่เข้ามาปุ๊บอุ๊ย ขนมไทยใบตองเข้ามาปุ๊บเออเจอบาร์บีคิว <laughs> ยังไงขนมไทยใบตองเจอบาร์บีคิวก่อนเลยลำดับแรกนะโอ้น่ากินมากนี่แปดสิบบาท ไม้ละสี่สิบบาทลูกชิ้นไม้ละสี่สิบแปดสิบ ทุเรียนร้อยกรัมร้อยห้าสิบนะฮะ หนึ่งร้อยกรัมหนึ่งร้อยห้าสิบบาททุเรียน เดี๋ยวลองเดินดูแบบเขามีอะไรแบบน่าสนใจบ้างเดี๋ยวลองไปทางนี้ก่อน คือตอนนี้มันเป็นแบบว่า feel งานขนมไทยใบตอง อุ๊ยมีแบบฝั่งด้านนู้นมีมวยแน่เลย อุ้ยกุ้ง โอ้กุ้งนี่ดู สองร้อยปูทอดสองร้อยข้าวผัดต้มยำทะเลร้อยห้าสิบ เนี่ยเนี่ยประมาณนี้เลยโอ้เนี่ยกุ้งน่ากินมาก นู้ อันนั้น จะพาเดินดูพาเดินดู โอ้ยกุ้งกุ้งนันจันสามร้อยฝั่งขวา สี่ร้อยแล้วแต่เนาะ ปลาหมึกตัวละสองร้อย ตัวใหญ่อยู่ ไปเดี๋ยวเราไปดูโอ้โห นี่ไง วิน่ากินมากปูชุบแป้งทอดสองร้อยบาท เอ เป๊ะมาก เดินต่อเดินต่อ กาแฟหม้อดิน อุ้ยอันนี้แบบซุปต้มกระดูกหมูทุกคนต้มยำกระดูกหมูร้อยจานละร้อยห้าสิบบาท ลงลงเลงเลง อุ้ยข้าวเหนียวมะม่วง ข้าวเหนียวมะม่วง ชุดละร้อยห้าสิบ อุ้ย <laughs> อ๋อเราเห็นไกลๆเรานึกว่าอันละห้าบาทไม่ใช่นะห้าชิ้นหนึ่งร้อย อุ้ยน่ากินมากเกี๊ยวซ่าเกี๊ยวซ่ากุ้ง โอ้สี่ชิ้นหนึ่งร้อยบาท หนึ่งร้อยบาทโอ้ยน่ากินทุกอย่างเลย แต่ว่า เวลาที่เรามาที่ไอคอนเนาะ เราก็ จะ แวะกินข้าวที่เอ่อสีลมก่อน <laughs> เพราะว่าที่ไอคอนเนี่ยคนเยอะไงเราก็แบบกลัวว่าไม่มีที่นั่งกิน ก็เราก็เลยบอกว่าแวะกินที่เซ็นทรัล เฮ้ย ขนม อืม เฮ้ยน่ากินจังเลยอ่ะมันเป็นขนมครกหกสิบบาท เนี่ย อุ้ยด้านนี้เป็นแบบว่าเอ่อของทอดของของทอดของมันล้วนไส้กรอกชีสเก้าสิบ ร้อยยี่สิบอุ้ยน่ากินทั้งนั้นเลย โอ้ ชุดเล็ก หกชิ้นร้อย โอ้ ผัดหมี่ผัดไทยปลาหมึก ร้อยยี่สิบ ผัดไทยไก่ร้อยยี่ร้อยยี่สิบผัดไทยห่อไข่หนึ่งร้อย กินมาก อ่ะไปเดินต่อนะฮะ อันนี้คือโซนผลไม้ อุ๊ยเราอุ๊ยเราต้องมาดูด้านนี้ด้านนี้ต้องมาดูนายน้อยหมูย่างเมืองตรังนะครับ อ๋อหมูย่างเมืองตรัง นี่หนึ่งร้อยหกสิบอ๋ออันนี้เป็นกล่องละสองร้อย สองร้อยสามร้อยห้าร้อย ขาหมู อุ้ยน่ากินมากเลยนะดูดิ ใหญ่มากชิ้นใหญ่มาก นายน้อยอ๋อนี่ เป็นตัวเลย อุ้ยน้องหมู อุ้ยน้องหมู หนึ่งแพ็คร้อยหกสิบ ว้าน้องหมู เดี๋ยวเดินเข้าไปดูด้านในกันดีกว่า น้องหมูน้องหมู ซีฟู้ด นี่ซีฟู้ดสามร้อยห้าสิบบาทนะครับถ้าเป็นไม้ไม้ละร้อยยี่สิบร้อยห้าสิบสองร้อยแล้วแต่หอยนางรมร้อยห้าสิบ อ๋อกุ้งแปดร้อยเจ็ดร้อย เนี่ยกุ้งสามพันห้า โอ้ นู่นไง เขาเป็นชุดนะชุดละสามร้อยห้าร้อยด้านนั้นนะครับ อาหารทะเลซีฟู้ดซีฟู้ดใครอยากกินซีฟู้ดก็มาที่นี่ได้เลย โอ้ ยกุ้ง อุ้ยกุ้งกุ้งแบบตัวใหญ่มากอ่ะ กุ้งลายเสือทอดกระเทียมนะครับ โอ้กุ้งลายเสือทอดกระเทียม อืมสองสองร้อยยี่สิบบาท อ๋อ ประมาณ ประมาณ สามตัวสามตัวสองร้อย นี่น่ากินมาก เขาผ้าหลังไว้ให้แล้ว โอ้ยด้านนี้มีแบบว่าข้าวเออไม่ใช่ <laughs> ผัดหมี่เหมือนกัน อ๋อ มันเป็นแบบผัดหมี่เป็นข้าวผัดอะไรเงี้ยนะทุกคน นี่ ร้อยห้าสิบ ก็คือข้าวผัดกุ้งข้าวผัดปลาหมึกผัดหมี่ กุ้งผัดหมี่ทะเลอย่างเงี้ยนะโอ้ แต่ว่าแบบ ของกินที่นี่ก็จะเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยบาทนะครับ ร้อยร้อยร้อยยี่สิบ เอ่อร้อยห้าสิบสามร้อยห้าร้อยอะไรเงี้ยแล้วแต่แบบชนิดสินค้านะที่เรามากินร้อยสี่สิบอุ้ยตรงนั้นเป็น ลำมวยลำมวย เดี๋ยวขอเดินดูก่อน โอ้ หมูทอดนะฮะ หมูทอดนะครับจะถามก่อนว่าตรงไหนคือขนมไทยห่อใบตอง <laughs> ยังยังหาขนมไทยห่อใบตองไม่เจอเลย โอ้ ขนม นี่หมูทอด หมูทอดหมูทอดเท่าไหร่กิโลละแปดสิบนะครับ โอ้ ผัดหมี่ผัดไทยอะไรเงี้ยก็มี อ๋อนี่ไง หอยนางรม จากสุราษฎร์หอยนางรมสุราษฎร์สี่ตัว สี่ตัวสามร้อยห้าสิบตัวละร้อยยี่สิบนะครับ โอ้ ปูมานึ่ง สามร้อยห้าสิบเนี่ยเนี่ยยาวไปถึงนู้นเลย เนี่ยมีเป็นตัวตัวอย่างนี้ด้วยอันนี้กล่องละสี่ร้อยห้าสิบตรงนู้นห้าร้อยห้าสิบ โอ้ โอ้ แซลมอน แซลมอนแซลมอนของดอง อ๋อนี่ชุดละร้อยแปดสิบนะครับ อุ้ยไอศครีมมะม่วงแน่เลยข้าวเหนียวมะม่วงไอศครีมมะม่วงนะครับร้อยห้าสิบนะครับ น่ากินเชียว น่ากินเนาะ <laughs> แต่ว่า แต่ว่าเอ่ออุ้ยตรงนี้สวยจัง เนี่ย ว้าย ว้ายจระเข้ ว้ายจระเข้ตัวใหญ่มากตัวใหญ่มากเลยจระเข้ อ๋อ ไปเดี๋ยวเดี๋ยวขอเดินก่อนเนาะ นี่บาร์บีคิวไม้ละร้อยยี่สิบบาทนะครับ ฝั่งด้านนี้ ผลไม้เดี๋ยวขนมไทยห่อใบตองตรงไหนอะ <laughs> เราหาขนมไทยไม่เจอ อ๋ออันนี้เป็นแบบว่าร้านซีฟู้ดนะครับ อ่า มีตั้งแต่แบบ หลักแปดร้อยบาทถึงสามพันบาทนะครับ ปลาหมึก นี่มีแบบว่าของกินเยอะมากน่ากินทั้งนั้นเลย ราคาก็ ราคาก็อยู่ตามสถานที่เนาะ สถานที่ก็มันเป็นสถานที่ที่แบบนักท่องเที่ยวเยอะเนาะราคาก็อาจจะ ดีดนิดนึง อ่านี่ผัดหมี่ผัดไทยผัดหมี่ผัดไทยข้าวผัดอะไรเงี้ยก็จะอยู่ประมาณ เอ่อร้อย ห้าสิบ โอ้ยนู่นเต็มแล้วอ๋ออ๋อเขามีมวยไทยอยู่ตรงนั้น โอ้ทุเรียน ทุเรียนสองร้อย นี่กระทงกระทงนี้สองร้อยกระทงนู้นมะม่วงร้อยหนึ่ง คือทางนี้ก็ยังถูกกว่าฝั่งด้านนู้นอยู่นะ ทุเรียน โอ้น่ากินมากเลย อ๋อ เขามีแบบโอ้ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเอาลงเน็ตก็จะบอกว่าเจอความรุนแรงอีก อ๋อ ข้าวมันไก่ โอ้ยร้านขนม อุ้ยเครป โอ้เครปชิ้นละ ชิ้นละเท่าไหร่ ชิ้นละสิบห้าบาท เครปเครป เอ๊ เดี๋ยวเรามากินชาชักดีกว่าทุกคน นี่ อยู่ตรงนี้ โอ้ โหคนคนทำไมคนเยอะอะตรงเนี้ย อุ๊ย อ๋อโรตี คือต่างชาติเขาก็ชอบกินโรตีเนาะมันจะแบบว่ามันก็จะเหมือนแบบว่าเป็นขนม กินง่ายๆ เนี่ย ไม่ได้แล้วทุกคนซื้ออะไรไม่ได้แล้วทุกคนตอนเนี้ย คนเยอะมาก ซื้ออะไรไม่ได้สักอย่างเลย คือ มาเนี่ยเห็นไหมเราก็เลยบอกว่าเตรียมตัวการกินข้าวอะไรมาอย่างดีเพราะว่าเราคาดว่าน่าจะซื้ออะไรไม่ได้แล้วแถวเนี้ยเพราะว่าคนน่าจะเยอะมาก ก็เลยแบบ กินข้าวที่เซ็นทรัลมาอุ้ยกล้วยทอด อ๋อกล้วยทอด กล้วยกล้วยทอดถุงละสามสิบ นี่แหละที่เรากินได้อะ <laughs> ที่เรากินได้ก็จะมีอันนี้แหละถุงละสามสิบบาท อ๋อด้านนู้นก็หมดแล้วหมดแล้วอันนี้ก็จะเป็นแบบจุดการแสดงนะฮะ ไปไปไปเดินออกมาจากบริเวณ <laughs> งานหน่อยหนึ่งนะฮะนี่มีร้านน้ำร้านอะไร ฝั่งทางนี้ก็เป็นแบบร้านอาหารเป็นคาเฟ่อยู่นะ อันนี้คือเป็นตลาดที่เขามีอยู่แล้วนะครับ food market เนาะแล้วก็แบบว่ามีของขายตรงนี้อยู่แล้วฝั่งทางนู้นก็จะเป็นอาหารใต้นะครับ เราอยากกินชาชักอะทุกคนแต่ว่าคนแบบเยอะมากเมื่อกี้นักท่องเที่ยวแบบยืนต่อคิวกันเต็มเลยแล้วคนก็แน่นมากเราก็เลยแบบ มาทางฝั่งนี้แล้วเดี๋ยวมาดูฝั่งทางนี้ทางนี้ก็เป็นร้านอาหารทางใต้เหมือนกันนะฮะ คือจริงๆอ่ะร้านขนมเขาบอกว่างานขนมขนมไทยใบตองแต่ว่าเราไม่เจอขนมไทยเลย <laughs> ไม่เจออาหารหวานเลยเจอแต่อาหารคาวล้วนๆก็เลยงงว่าเอ้า นึกว่างานขนมไทยเขาเขียนดูนะขนมไทยใบตอง ก็คือถึงวันที่สิบสามพฤษภาคมนะแต่ว่า ในนี้ไม่มี คือในงานไม่เจอขนมไทย กะว่าจะมากินขนมไทยซะหน่อย อ๋อไอศครีมแล้วก็คือ เจอแบบ <laughs> คนเจอเจอต่างชาติแบบว่า ถืออันนี้นะ มะพร้าวเป็นลูกๆเดินกินทั่ว เดินกินทั่ว ห้างเลยแล้วก็โอ้โหมันอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> เขาก็ชอบอะเนาะ ถือเป็นลูกเลยนะ ไม่ใช่ว่าแบบถือเป็นแก้วเป็นลูกเลย เดินขึ้นไปชั้นบนนะ อ๋อ ไอศครีมมุ้ยน่ากินจังเลย เนี่ยประมาณนี้นะทุกคนที่แบบบริเวณงานน่ะจริงๆคือเขาก็จะแบบว่ามีงานต่างๆแบบเยอะแยะมากมายแล้วก็พื้นที่ในไอคอนสยามนี่ก็คือแบบพื้นที่ข้างล่างนี่สวยมากตรงโซนสุขสยามนะครับอันนี้คือเราผ่านโซนภาคใต้มาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปโซนภาคอีสานเนี่ย เดี๋ยวลองแบบเดินเล่นๆ เดี๋ยวก็เดี๋ยวไปหาแบบที่นั่งพักผ่อนนะฮะ อ๋อรู้สึกว่าชั้นบนก็มีคาเฟ่อะไรอยู่นะ ข้าวข้าวเรากินมาแล้วนะถ้าเมื่อไหร่ที่เราจะมาไอคอนสยามเราจะกินข้าวถ้าไม่กินจากบ้านมาแล้วก็จะไปแวะกินที่เซ็นทรัลสีลมนะครับ <laughs> เพราะว่า มาที่นี่เนี่ยเราไม่ค่อยได้กินข้าวเราซื้อข้าวกินลำบากอะมันแบบว่า มันไอ้นี้ มันคนมันเยอะนักท่องเที่ยวเยอะ ซื้ออะไรก็ลำบากนิดนึง เราก็เลยบอกว่าเตรียมพร้อมมาแล้วก็พามาเดินดูบรรยากาศอย่างเดียวนะครับว่าแบบในบรรยากาศในงานเขามีอะไรบ้างอันนี้คือบริเวณงานนะครับ แต่ว่าจริงๆบางส่วนก็คือเขาก็ขายแบบตลอดอยู่แล้วแหละ มีขายตลอดเวลาอยู่แล้ว บางส่วนก็คือเอ่อเป็น มาตั้งขายตามงานนะครับอุ้ยหรือไปกินชานะดีกว่า ชาตรงนู้นชาตามมือ ชาตามมือนี้เป็นแบบว่า สิ่งที่แบบมีชื่อเสียงของ ประเทศเหมือนกันเนาะ คนต่อคิวกันซื้อเพราะว่าราคาอาจจะไม่แพง อืม กรอบ ขนม เนี่ยทุกคนตั้งแต่เราดูมาเราเจอขนมหรือยัง เรายังไม่ได้เจอขนม ที่ห่อใบตองอ่ะ <laughs> ไม่มีมันมีแต่แบบว่าขนม เอ่อขนมมะม่วง วนมาตรงนี้ทีหนึ่ง ปาอันนี้ก็น่าจะประมาณเท่านี้นะทุกคนเดี๋ยวซันจะไป เดินวนแถวนี้ เนี่ยโอ้โหทุกคน แล้วคือแบบว่ามีภาษาไทยเล็กน้อยถึงปานกลางนะนอกนั้นก็จะเป็นแบบภาษาอื่นหมดเลยภาษาไทยน้อยมากคนไทยน้อยนะอันนี้ก็เดี๋ยวเราจะไปเดินตรงตลาดน้ำแล้วก็ไปหา หาขนมอะไรกินหาแบบชากาแฟกิน ทุเรียนเยอะมากแล้วทุเรียนแบบ แล้วทุเรียนแบบมีแต่เนื้อดีๆทั้งนั้นนะแต่ว่าก็ขีดละประมาณขีดละร้อยขีดละร้อยกว่าบาทอะไรเงี้ยเนาะ แล้วแต่ ไปทางนี้ไปทางนี้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเราพาไปเดินนี้ฝั่งทางซ้ายมือนี่แหละ เป็น โซนของ ตลาดน้ำ ไปไปทางซ้ายไปทางซ้าย ไปโซนโอ้โห โซนตลาดน้ำก็ไม่ได้ต่าง คนก็เยอะเหมือนกัน โอ้ รู้เรื่อง เต็มเลย เป็นแบบจุดถ่ายรูปอะไรเงี้ยนะ กระท้อน วิน้ำปั่นเนาะ แก้วละแปดสิบบาท น้ำปั่นแก้วละแปดสิบบาท ก็มันก็จะแบบราคามันก็จะขึ้นอยู่กับ แต่ละชนิดสินค้าแต่บางอย่างก็ไม่ได้บางอย่างก็ไม่ได้ต่างจากตลาดทั่วๆไปนะครับบางอย่างก็อาจจะขึ้นนิดนึงเนาะแล้วแต่เนาะ โอ้ดู แล้วดูชาตามมือ คนต่อแถวทุกคน เราคาดว่าเราน่าจะไม่ได้อยู่ทางฝั่ง ไอคอนแล้วแหละเราอาจจะต้องไปทาง ไอ ซี เอส แล้วล่ะเว้ยอันนี้เป็นขนมจีนแน่เลยอะ บรรยากาศ ข้ามฝั่งไป ไอ ซี เอส ดีกว่าไหมเพราะว่าตรงนั้นน่าจะแบบว่าคนไม่เยอะเท่านี้ วันนี้ขนมจีน ข้าวซอยไก่ ข้าวซอยไก่ข้าวซอยเนื้อ อันนี้สบู่นะไม่ใช่ขนม โอ้ ไหน อ๋อนี่ด้านนี้ก็มี ของขายแบบเยอะแยะเลยทุกคน นี่อันนี้คือส่วนมากอะเวลาแบบเรามาไอคอนสยามเราก็จะมากินข้าวตรงช่วงนี้นะแถวๆนี้แหละที่แบบเราจะมากินเนาะ ตอนนี้เราเรียกว่าโซนสุขสยามนะครับก็คือตลาดน้ำโซนสุขสยามแต่นี่คือธนบุรีดีไลฟ์นะครับก็คือจะมีแบบว่าร้านอาหารต่างๆนานาแต่ว่า เออเราก็ต้องเดินดูเอาว่าเราจะกินอะไร มันจะมีหลายอย่าง นี่ขนมเบื้อง นี่มีแบบข้าวเหนียวมะม่วงด้วยนะฮะฝั่งทางนี้ แต่ว่ามันน่าจะไม่มีที่นั่งละมั้งเพราะว่าคนเยอะวันนี้ น้ำปั่น น้ำปั่นก็โอ้ยมีน้ำปั่นทุเรียนด้วยเหรอ มันจะเป็นยังไงอะ น้ำปั่นทุเรียนร้อยห้าสิบบาท ถ้าอย่างอื่นสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่กับแตงโมแปดสิบอย่างอื่นหนึ่งร้อยแล้วก็ทุเรียนร้อยร้อยห้าสิบนะครับ แล้วมาซื้อน้ำมะม่วงปั่นนี่แหละ หนึ่งร้อยบาทตอนนั้น อุ้ยเนี่ย แต่ว่าน่าจะไม่มีที่ว่างแล้ว แต่ที่นี่ก็แบบราคาหกสิบเจ็ดสิบก็ เหมือนกันนะอันนั้นคือเราไปกินข้าวทำสั่งร้านนู้นมาก่อนหน้าแต่ว่าไม่มีที่ว่างแล้ว ไอ ซี เอส อยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ หรือว่าไปนั่ง ไอ ซี เอส ดี นี่ มีร้านข้าวมันไก่ และนี่ก็คือเอ่อไอคอนสยามในวันนี้นะครับ เราดูแดดข้างนอกทุกคน ข้างในไอคอนสยามเย็นมาก แต่ว่าพอมองไปข้างนอกคือแดดแบบสุดยอดมากเหมือนกันเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแบบบรรยากาศของไอคอนสยามตอนช่วงประมาณบ่ายสามนะครับ ซึ่งเดี๋ยวซันอาจจะไปแบบฝั่งทางนู้นไป ไป ไอ ซี เอส ดีกว่านะครับ คนไม่เยอะดี คือตอนนี้เดินออกมาจาก ไอคอนสยามนะ แล้วก็มาฝั่งตรงข้าม ไอ ซี เอส ซึ่งดูแล้วคนก็ไม่น่าจะต่างกัน เพราะว่ามาเดินข้ามไปข้ามมาระหว่างสองฝั่ง <laughs> ฉะนั้นก็คือ ลักษณะของคนก็น่าจะไม่ต่างกันเท่าไหร่ เข้าไปเดินดูเลย โอ้ ไอ ซี เอส โอ้ย เย็นวูบเลยอะ คือคนไทยแบบว่าเก่งมากในการใช้ชีวิตที่นี่เนาะ เพราะว่าอยู่ข้างนอกนี่ร้อนมาก เมื่อกี้ พอเดินเข้าประตูห้างปุ๊บเย็นวูบเลย <laughs> นั่น คาเฟ่ ไป เดี๋ยวจันไปหาคาเฟ่นั่งพักผ่อนแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ พามาดูแบบบรรยากาศงานที่ ไอคอนสยามนะครับ